ธรรมบทภาคที่สี่แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่อง พระเถระชื่อว่าเพฬฏฐสีสะ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้าห้าสิบแปดเริ่มตั้งแต่เพฬฏฐสีสัตเถรวัตถุเป็นต้นไป เพฬฏฐสีสัตเถรวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าเพฬฏฐสีสะ มยาอันข้าพระเจ้าวุจเตจะกล่าว สถาอันว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารัพะทรงปารภเพฬฏฐสีสังซึ่งพระเพฬฏฐสีสะ อายสมันตังผู้มีอายุกเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า เยสังสนิจโยนถิอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโสเพฬฏฐสีโสอันว่าพระเพฬฏฐสีสะนั้น อายสมาผู้มีอายุ จริตวาเที่ยวไปแล้ว วีถิงสู่ถนนเอกังสายหนึ่งอันโตคาเมในภายในแห่งบ้านปินทายะเพื่อบินดะ กตวากระทำแล้วภัตตกิจจังซึ่งจิตด้วยพัด จริตวาเที่ยวไปแล้ววีถิงสู่ถนนอปรังอื่นปุณะอีก อาทายะถือเอาแล้ว กูรังซึ่งข้าวตากสุขังอันแห้ง หริตวานำไปแล้ววิหารังสุวิหาร ปฏิสาเมตวาเก็บไว้แล้ว จินเตตวาคิดแล้วว่า ปิน ดะปาตะปริเยสนังนามะชื่ออันว่าการแสวงหาซึ่งบิณฑบาต นิปทางเนืองนิด ทุกขังเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ คติปาหังยังวันเล็กน้อยวีตินาเมตวาให้น้อมไปลงวิเศษแล้ว ชานะสุขังด้วยสุขอันเกิดแต่ฌาน อเถครั้นเมื่อความต้องการอาหาเรนะด้วยอาหารสติมิโย ปริพุนชติ ย่อมฉันตังอาหารังซึ่งอาหารนั้น ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายยตวารู้แล้วอุชายิตวายกโทษแล้วอโรเจสูงกราบทูลแล้วตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้นภควโตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า สัทธาอันว่าพระศาสดา ปัญญาเปตวาแม้ทรงบัญญัติแล้วสิกขาปะทังซึ่งสิกขาบทภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลาย ปริวัชนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่อันเว้นรอบ สันนิธิการัง ซึ่งการกระทำซึ่งการสั่งสม อายติงต่อไปนิทาเนในเพราะเหตุเอตสมิงนั่นปณะแต่ว่า ประกาศเสนโตเมื่อทรงประกาศโทสาภาวัง ซึ่งความไม่มีแห่งโทษ ตัสสะเถระสะของพระเถระนั้น แล้วก็ตรงนี้รวบแปลนะครับตั้งแต่เทเรนะเป็นต้นไป เถเรนะ อัปปัญญัตเตภควตาสิกขาปเท อภิชตังนิสายะตัสสะสันนิธิการสะกตตา เพราะความที่แห่ง การกระทำซึ่งการสั่งสม นั้น เป็นอาการอันพระเถระ ขันเมื่อสิกขาบทอันพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงบัญญัติแล้ว อาศัยแล้ว ซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อย กระทำแล้ว อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหะตัดแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า สันนิจโย สันนิจโยอันว่าการสั่งสมเยสังชนานัง ของชนทั้งหลายเหล่าใด นัตถิย่อมไม่มี เยชนานว่าชนทั้งหลายเหล่าใด ปริญญาตโภชนา เป็นผู้มีโภชนะอันกำหนดรู้แล้ว โหนติย่อมเป็น วิโมกโขอันว่าวิโมกสุญญโต ชื่อว่าสุญญตะ จะด้วย วิโมกโขอันว่าวิโมกอนิมิตโต ชื่อว่าอนิมิตะ จะด้วย โคจโรเป็นอารมณ์เยสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่าใด โหติย่อมเป็น คติ อันว่าคติ เตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นเกนจิอันใครๆ ทุรันวยา ไปตามได้โดยยาก อิวะตรงนี้นะครับอิวะอิวะเพียงดัง คติอันว่าคติ สกุลตานังของนกทั้งหลายอากาเส ในอากาศ อิติดังนี้